ต้มยำปลาคอครับมื้อนี้ต้มยำปลาคอได้มาใส่ก่อน ได้มาได้ใส่ก่อน
โอ้ยไปไอ้พันเบือนนี่หนองจอก
อ๋อโอเคโอเค
ฝนตกวังเศร้านี่
เฮ็ดให้กินนี่
โอ้ใบต้มยำ
อ๋อ
ใส่ใบมะขาม
โอเคโอเค เดี๋ยว มามาใส่ข่าใส่ตะไคร้เราก็ได้ ใส่ข่าใส่ตะไคร้แล้ว
อู้โดดแล้วว่าตายแล้วพี่
ตำพริกใส่ กระเทียมละ รอหม้อเดือดก่อน
รอบเดือดตัวบ้านได้เสียปากด้วย
เดี๋ยวค่อยใส่ปลา
อย่าปักเห็นไหม
ฮะนั่นได้ใส่ปลาติ
อย่า อย่าปักเห็นไหม
อืมมันป้อนบ่เดือดได้เกี่ยวโอ้
โอ้ย
ตัวกันเด้อ
ไม่ได้เสียบปลั๊กอยู่
มาเด้อใส่แล้วเด้อตอนนี้หม้อเดือดแล้ว ใส่ไปแล้ว ใส่แล้วห้ามคนมาเพราะว่ามันสิข้าวมาเออใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ถามคนมันเข้า
น้ำเดือดแล้ว
เนี่ยสุกแล้วก็ข้าวอยู่ ข้าวเดียวหมด
ข้าวเดียวหมด เดี๋ยวไปเอาแบบขามาใส่ขั้นตอนต่อไป
ถามขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้าย
อ่าปิดฝาไว้ฝามันเสียไปเสร็จนี้
ต้มปลาคอใหญ่ สองตัวจักบาทก่อนเอ้ยจักโลก่อนโล
โลโล
โลกว่า
โลโลโลสาม
สองตัวโลกว่า ก่อน ได้เลยได้ใบมะขามใบมะขามอ่อนมันมีมันมืดโพดเอาใบมะขามแก่ใส่ ใส่เลย
ห้า
โอ้ยสุดยอดเลย
ยอดของการทำกับข้าว
มามา ปรุงเคียงเด้อต่อไปปรุงเคียงครับขั้นตอนต่อไปปรุงเคียง นี่ยังเนี่ย
ปลา
น้ำปลา ว้าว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  จางไปก่อน
รส
แล้วค่อยปรับไม่ปลาชูรสพ่อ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  เอาเกี๊ยวหน่อย
เกลือหน่อยนึง
เอาไง
พอให้รสชาติมัน
นี่ว่าบักขามพ่อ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  พ่อ พ่อ โอ้ย
ปิดฝา
ฝา
ครับผม
โอเค รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บก็ได้กินแล้ว ใส่มะขามเปลือกหนึ่งก้อน
ขามเปียกจังหน่อย
ครับปิดฝาโอเคครับผม
โอเค รอสุกรอสุก
รอกินได้เลยรอสุก
สุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อครับมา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 ตักเลยตักเลย หลังจากผ่านการ ปรุงการชิมแล้วตอนชิมว่าให้เบิ่งนะครับมันชิมหลายรอบโพด
รอบสองรอบ
เฮ้ย มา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 กินต้มปลาคอใหญ่
ถามว่าอยู่อยู่ตรงไหนผมศูนย์ห้าศูนย์อ๋ออยู่บ้านศูนย์ห้าเออ
โอ้ยตัวใหญ่ มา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 
เอาออกจักหน่อยก่อน
เอาออกไปบักขามออกจังไหม มันหลายโพด
เอาออก จักหน่อยก่อน
มันว่ามันใบบักขามอ่อนเนี่ยใบบักขามแก่ มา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 
แต่กับว่าได้แก้มากนะครับมันนอนอยู่ เอ้ย
เดี๋ยวมาที่นี่ก็ใส่ผักห้วยแหน่เนาะ น้ำใส่น้ำใส่พ่อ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  เออพ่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 อ คุณดันนี่กันบอกพ่อนี่คือดันเนี่ย
ผักชีโรยหน้า
เออ
หน่อยนึง
เอาน้ำใส่อีก น้ำใส่อีก ผักห้วยแหน่โอ้ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหมพี่น้อง
เอ้ย
โอ้ยหัวหัวใส่
เห็นตัวเห็ดที่เสียวดอกไว้นั่นไทย
มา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  โอ้ใส่
พ่อละพี่น้องเอ้ย
ใส่ล้วนๆ พ่อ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 
ได้ที่แล้วพี่น้องทอดปลา
ไปไป
ปลา
เอามาบัดนี้แต่งหนาจักหน่อยอืมหอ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 มแต่งหนาจักหน่อย
อืมผักมาแล้วอืม อืม อย่าอย่าจะเอาผักไปใส่ในหม้อมันบ่แซ่บเนี่ย
เออ เพราะว่ามันเป็น
พอเวลาสิกินเนี่ยเนี่ย
หอมหอมจักหน่อย
เฮ้
โอ้
ย
สุดยอดแหละ
สวยงามสวยงามสวยงาม
เตรียมย่องเด้อพี่น้องเอ้ย
สวยงามสวยงาม
เออ
จวดจวดจวดพี่น้องอืม
ตัวน้องตัว
อืม
มันจะสวยบ่ได้ทับเด้อนี่
ต้มปลาคอใหญ่ มาเด้อมาเด้อ ใส่พริกป่นพริกป่นมาเด้อพริกป่นมาเด้อพริกป่นมา
พี่ ฮะ
บักน้ำมาพ่อบักน้ำอีก
หน้าหน้าพริกป่นมา
เนี่ยมันเปรี้ยวตรงเนี้ย
เอาเขียงมาเอาเขียงมา
เนี่ยต้องต้องปรุงทีหลังอย่างนี้แหละแซ่บ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่เคยจะโสนะครับเด้อมาเด้อ
เออ พอพอพอ
มาดูเอาน้ำมาอีก
เฮ้ย
น้ำน้ำบ่โอเคเหรอ
จัดจาน
เอาน้ำมาอีก
อี
กินรอบเดียวเลยเนี่ยจวดรอบเดียว น้ำในหม้อนะหม้อต้มนะครับ
ดูก่อน
เอาน้ำถังมา
เฮ้ยเฮ้ยบ่น้ำเปล่าเนี่ยน้ำหม้อต้มนะ ยังบ่
ยัง
เออน่ะ
อ่าห้อยหน้าห้อยพริกป่น
เท่เท่บอดเลย
เจะนี่สุดยอดแล้วมาเด้อมาเด้อ มากินต้มปลาคอใหญ่
มันต้องสมก็นี่ ก้อยปลาใส่หมูแดง
ใส่หมูแดง
โอ้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตอนนี้ไงตอนนี้ไง ต้มปลา
อืม
สุดยอด
ชัดเจนเนี่ย
จัดจานจัดจาน
เมื่อหนาเกียร์ เดี๋ยวพี่ซื้อมาให้ <coughs> สุดยอดแล้ว
ใส่ใส่
พุงเฮ้ย
อีสานมาใส่
มันจะตาการเขาจะครับทำได้แตก
กรุงเทพกรุงไทยมาพุ่ง
โอ้โคตรแซ่บเลยแซ่บนี่
ต้องกินเป็นได้นึกกินไม่เป็น
อืม กินไม่เป็นก็ต้องหัดกินมั่ง จะได้ไม่เสียเปรียบคนอื่น
กินเลยกินเลยแกโอ้ย
ครับ
กินเป็นไหมเนี่ย
มาว่ากินบ่เป็นหยัง
เอาไป
โคตรชอบเลย
โชว์หน่อยคุณโชว์หน่อย
มันร้อนดิ
เออก็เออถือหน่อย
อุ้ย
เป่าก่อนดิ
พระเอกมิวสิก เรื่องว่าเฮีย <laughs> ใส่ผ้าเฮียพิษกันแล้วเนี่ย
เชฟเจีย เชฟเจียจะทดลองว่าโอเคไหม อื้อหือฟันแทงไม่เข้าแต่ปากลวกนี่ก็จบข่าวกันเลยครับพี่น้อง
ว่า
อืม
ยอด
ครับครับ
สุดยอด
โอ้ยถ้าบ่แซ่บก็ไปหาหมอแล้ว